รายได้เสริมวันละพันกับ Temu Affiliate ทำได้ไหม มาดูกัน สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับเพื่อนอย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กด้วยนะนะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่องของ Temu ให้ฟังนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมทำแอป Temu เอาไว้น่าจะสักน่าจะหลายวันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมีเงินเข้ามาแล้ว สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จากการที่มีเพื่อนมาโหลดแอปนะครับ แล้วก็มีบางท่านเนี่ยซื้อสินค้าแล้ว ผมก็จะได้คอมมิชชั่นแล้ว นั่นแปลว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนเราให้มาสมัครแอป Temu แล้วเพื่อนเพื่อนเราเนี่ย มาซื้อสินค้านะครับ ครั้งแรกชิ้นหนึ่งกี่บาทได้เราได้คอมมิชชั่นด้วย ตอนนี้ผมมีอยู่มีรออยู่อีกก็คือ สามพัน กว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อสินค้าแค่หนึ่งชิ้นเนี่ย ทุกคนซื้อคนละหนึ่งชิ้นเนี่ย ซื้ออะไรก็ได้ครับ ผมก็ได้คอมมิชชั่นละเจ็ดสิบบาทเห็นไหมเขาจะเขียนเลยว่าเจ็ดสิบบาทนะครับ จากการแนะนำในการโหลดครั้งแรกแล้วก็ซื้อสินค้าครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เจ็ดสิบบาท แล้วก็รอบสามสิบวันที่เพื่อนเราเนี่ยนะครับ ซื้อสินค้าเราได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ เอาไว้ทำเงินได้เนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมก็รอให้ครบสามร้อยก็ถอนได้แล้ว ก็เกิดจากการที่มีคนเข้ามานะครับเนี่ย ก็เห็นไหมมีคนสั่งน่าจะมีคนโหลดแอปแล้วก็ซื้อของนะครับ ก็เลยได้มาเท่านี้ เห็นไหมก็เดี๋ยวเราก็รอรอต่อนะครับ หรือว่าบางคนเป็นคนใหม่ที่โหลดแอปนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้โหลดแอปครั้งแรกนะครับ แต่ว่า สมัครเป็น user เข้ามา เห็นไหมเราก็จะได้เป็นจำนวนเงินตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็รอดูนะครับ วิธีการแชร์ก็ไม่ยากวันนี้ในระบบของ Temu เนี่ย นะครับ ถ้าหลายๆคนเห็นของผมเอ๊ะทำไมของผมมีรหัสด้วย ถ้าเราจะทำแล้วให้มีรหัสเหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเชื่อมนะครับ ที่เป็นโซเชียลอย่างผมเนี่ยผมเชื่อมโซเชียลที่เป็น YouTube นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไป ถ้าเรามีช่อง YouTube ตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ เราเชื่อม YouTube เลย ไม่ต้องไปเชื่อม TikTok ไม่ต้องไปเชื่อมอ่า Instagram นะครับ เพราะว่ามันได้ความน้อย ถ้าจะเชื่อมตัวโซเชียลให้เชื่อมนะครับ ตัว YouTube ถ้าใครมีช่อง YouTube นะ ตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไปเชื่อมเลยครับ ได้คอมมิชชั่นอยู่ แล้วก็เวลาแชร์ลิงก์เนี่ย มันก็จะมีลิงก์ให้เราแชร์ไหมครับ คูปอง หนึ่งพัน คูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคูปองส่วนลด นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ด้วย เห็นไหม การแข่งขันแนะนำนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็กดเข้าไปแชร์ได้ เห็นไหม ถ้าเราแชร์ไปมีคน สมัครผ่านลิงก์ตรงนี้เข้ามา เราก็จะได้ สี่สิบบาทเลย นะครับ หรือ แปดสิบบาท หรือร้อยเลย สูงสุดเนี่ยจะได้ถึง สี่หมื่น นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัวแอป Temu นะครับ ก็สามารถสมัครได้จาก คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือว่าสามารถที่จะนะครับสมัครได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ในใต้ลิงก์เนี่ยจะมีกลุ่มนะครับเอาไว้ด้วย เพื่อนๆก็เข้าไปในกลุ่มเอาไว้อัปเดตเนื้อหาไว้อัปเดตข้อมูลกันนะครับ เป็นกลุ่มฟรีนะไม่เสียตังค์นะครับ ลองเข้าไปอยู่แล้วกัน อ่ะโอเค ใครสมัครแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ